แล้วใครจะเปิดฝาเป็นคนแรกล่ะ ฉันเอง ฉันอยากรู้มันคืออะไร โอ้ไม่นะดูเหมือนเป็นบางอย่างที่ไม่น่ากินเลยอะ เอาล่ะพวกเราไปรอบต่อไปกันเลยดีกว่า ก็ได้แล้วมันคืออะไรนะ เออ มันเป็นเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหม โอ้ไม่นะ อย่าบอกฉันนะว่าฉันได้อันที่ใหญ่ที่สุดนะ อะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยงอะ โอ้ไม่นะ อย่าทำแบบนั้น อืม รสชาติก็ไม่เลวนะ พวกเธอลองกินดูสิ มันอร่อยนะ ไม่อะฉันไม่อยากลองอะ ดีจังเลยที่พวกเขาไม่รู้มันคือนูเทลล่านะ นูเทลล่างั้นเหรอ เอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยนะขยะแขยงเออนี่มันอร่อยนะ ใช่แล้วล่ะอร่อยจังเลย มันคือช็อกโกแลตเหรอ ขอบคุณนะจูเลีย หากไม่ได้เธอฉันก็ไม่กล้าลองหรอก เอ็มม่าลองดูสิ มันอร่อยนะ โอ้ไม่นะนะขยะแขยงเดี๋ยวก่อนนะ มันคือนูเทลล่าจริงๆด้วย ใช่แล้วล่ะดูสิ ขอบคุณนะ อร่อยจังเลยช็อกโกแลตแบบนี้นะ อะไรกันเนี่ยบรอกโคลีแค่เห็นก็ทำให้ฉันป่วยแล้ว ใช่แล้ว แต่ฉันชอบบรอกโคลีนะ ฉันดีใจได้ชิ้นใหญ่แบบนี้ ฉันไม่คิดว่าจะมีคนในโลกชอบบรอกโคลีด้วยอะ งั้นก็ฉันได้อะไรที่สุดจะลองก่อนแล้วกัน หวังว่าจะไม่อะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ เอ้ย มันน่าขยะแขยงอะจูเลีย ไม่ต้องอิจฉานะ มันไม่อร่อยสุดๆเลย ฉันรู้แล้วอะ งั้นก็มาลองกัน ต้องกินให้มันเร็วที่สุด โอ้ไม่นะ ฉันรู้สึกแย่อะ อะไรกันเนี่ย แต่อย่าบ้วนใส่ฉันนะ โอ้ย น่าขยะแขยงอะฉันก็จะอ้วก โอ้ว้าว จูเลีย เธอคือศิลปินตัวจริงอะนี่คือผลงานชิ้นเอกเลยนะเนี่ย เธอไม่รู้เหรอ ทุกสิ่งที่ฉันสัมผัสจะกลายเป็นศิลปะนะ ง่ายมาก ฉันชอบจริงๆนะ มันมีประโยชน์มากด้วยบรอกโคลี่เนี่ย ใช่แล้วล่ะ มันแข็งแรงมาก เอาไม่นะพริกอะรับฉันทีฉันจะเป็นลมอะ ใจะเย็นก่อน เธอต้องกินพริกนะ ดีใจที่ฉันได้เม็ดเล็กสุดนะ มันจะกินได้ง่ายๆละมั้ง ฉันลองดู โอ้ไม่นะสาวๆ ไม่ เอาน้ำมาให้ฉันหน่อยนะ เอาไปสิ ดื่มแก้วของฉันสิ เอามาทั้งคู่เลย ช่วยฉันดีกว่าฉันจะทะเลาะกันนะ จูเลียหยุดนั่งได้แล้ว ได้เวลาลองพริกแล้วล่ะ เอาก็ได้ยิ่งกินแล้วก็ยิ่งง่ายขึ้น เร็วเข้า ก็ได้รู้แล้วนะ โอ้ไม่นะพวกเธอ ฉันรู้สึกถึงความเผ็ด โอ้โห นี่มันระเบิดเลยนะเนี่ย เอ็มม่าคิดว่าเธอกินได้แล้วล่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปหลบดีกว่า พวกขี้ขลาดเอ้ย ฉันจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ แปลกจังเลยพริกของฉันไม่เผ็ดเลยอะแถมข้างในยังมีขนมเต็มไปหมดด้วย ใช่แล้วขนมจริงๆล่ะ อีทาแล้วก็จูเลียดูสิ มันเป็นขนมล่ะ เออช่างมันเถอะฉันกินขนมดีกว่า โอ้ใช่ Kinder Surprise อย่างเซ็งฉันได้อันเล็กมากเลยอะแต่ของฉันมันใหญ่มากเลย ช่างเถอะแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับฉันแล้ว ฉันชอบไข่ช็อกโกแลตมากเลย ฉันอยากรีบกินมันเร็วๆแล้วล่ะ เอ้ยไม่นะน่าไข่ขยง นี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนี่แต่เป็นไข่ดิบอะอะไรกันเนี่ยฉันหวังว่าของฉันจะไม่เป็นแบบนั้นนะ คินเดอร์ของฉันก็ดูปกติดี งั้นมาดูกันมันคืออะไร โอ้ว้าว ข้างในมีไข่ช็อกโกแลตอยู่สองฟองนะช็อกโกแลตเยอะจังเลยเจ๋ง โอ้ใช่แล้วไม่นะฉันมีความสุขเหลือเกินไปอะข้างในมันคือไข่แดงดิบๆน่าขยงฉันต้องผิดหวังใช่ไหมแต่ว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันทำมันให้มันอุ่นขึ้นนิดนึงแล้วค่อยเปิด ตอนนี้แหละได้เวลาเปิดแล้ว แทนแทนแทนที่จะเป็นไข่ดิบที่น่าขยะแขยงตอนนี้ฉันได้ลูกเจี๊ยบที่น่ารักสุดๆมาเลยล่ะ ตอนนี้เรามีเพื่อนเยอะมากด้วยดูสิมันน่ารักแค่ไหนนะ จริงด้วยจูเลียเธอคืออัจฉริยะนะ หนึ่งสองสาม โอ้แตงโม ฉันชอบแตงโมแต่ฉันได้เล็กจิ๋วเลยอะ แบบนี้ไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกด้วยซ้ำอะ ส่วนฉันได้เด็กยักษ์มาล่ะลูกเบ้อเริ่มเลย ฉันจะเป็นคนแรกที่กินแล้วกันอย่างที่จูเลียพูดก่อนหน้านี้เราต้องเอาเปลือกออกก่อน แล้วจะทำมันด้วยเลื่อยไฟฟ้า เหมือนในหนังสยองขวัญเลยฝันร้ายชัดๆใจเย็นๆก่อน ดูสิว่าแตงโมมันสะอาดแค่ไหนนะไร้เปลือก น่ากินมากๆเลยแบบนี้นะ โอ้ไม่นะทำไมฉันถึงซุ่มซ่ามแบบนี้ ส่วนฉันมีแตงโมลูกใหญ่รออยู่ด้วย ดูเหมือนทำให้มันแตกดีกว่านะด้วยหัวโอ้ยช่วยด้วยฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เอาล่ะคุณแตงโมมาเยี่ยมพวกเราแล้วมาแต่งตัวให้เขากันดีกว่า ดูสิแบบนี้แหละดูดีมากเห็นไหมล่ะฮ่าฮ่าพวกเธอช่วยฉันด้วย โอ้ไม่ไม่เอาปลา เอมม่าเธอได้อันที่เล็กที่สุดก็กินก่อนเลย ฉันไม่อยากกินเลยอ่ะก็ได้ยิ่งทำเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น โอ้ไม่นะน่าขยะแขยง เหลือแค่ก้างแล้วฉันกินหมดแล้วล่ะอีธานตาเธอเล่า แล้วเข้า ตอนนี้ฉันมียักษ์ใต้น้ำของจริงอะถ้าเอมม่ายังขยะแขยงขนาดนั้นแล้วของฉันจะเป็นขนาดไหนแต่ว่าทำไมต้องกินมันด้วยล่ะ มันก็ใส่ไว้ในตู้ปลาดีกว่า แล้วจากนั้นเราจะมีสัตว์เลี้ยงอีกตัวด้วย เจ๋งจังเลยดูสิมันยังมีชีวิตอยู่ ใช่แล้วล่ะ แถมมันยังอ้าปากตลกจังเลยดูสิ จูเลียเธอต้องกินปลาแล้วนะ อย่างเซ็งเลย เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้แล้วใครบอกต้องกินปลาดิบละฉันสามารถทำอาหารอร่อยๆได้จากปลาได้ด้วยนะ ฉันทำอาหารได้คงไม่ยากหรอกเอาล่ะมาลองกัน คอยดูนะมันต้องอร่อยมากแน่นอน โอ้ใช่แล้วฉลาดมากเลยอะได้เวลากินข้าวเที่ยงกันแล้ว แน่นอนพวกเธอมีปลาตัวใหญ่พอสำหรับทุกคนเลยที่นี่ถือจานไว้นะ แล้วก็กินให้อร่อยนะทุกคน ขอบคุณมากนะเธอ มันฝรั่งทอด โอ้แล้วฉันได้อันเล็กมากเลยแน่จัง แต่ดูมันฝรั่งทอดของฉันก่อนสินี่มันเจ๋งมากเลย โอ้ใช่แล้วแต่ว่าฉันต้องกินในอีกไม่กี่นาทีนี้จูเลียดูสิมันเล็กแค่ไหนอะ เอออะไรกันเนี่ย โอ้โห อะไรกันเหรอในเมื่อเธอรักมันฝรั่งทอดมากๆเธอสามารถกินมันได้เร็วที่สุดไงล่ะฉันก็เลยกินเร็วมาก โอ้ยช่างเถอะส่วนฉันก็พอใจในสิ่งตัวเองมีแล้วกัน ถึงมันจะน้อยก็ตามอะ โอ้ให้ตายหมดแล้วแต่อร่อยมากนะ จูเลียขอสักชิ้นได้มะ ไม่ไปขอเอมม่าสิ ส่วนฉันจะกินขนมของฉันเอง โอ้เอมม่าขอบ้างดี อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ฉันลืมไปเลยว่าฉันมีซอสด้วยอะ เจ๋งเลยนี่แหละความสุข จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม เป็นไงล่ะตอนนี้ก็เป็นของฉันแล้ว แบ่งกันดีกว่านะเพื่อนๆ What? โอ้โหฉันไม่เคยเห็นโอริโอที่เล็กแบบนี้มาก่อนเลยอะโอ้จริงด้วยฉันเป็นปืนที่สามารถขยายวัตถุได้นะทำไมไม่ลองกับคุกกี้ล่ะ เป็นไงเจ๋งมากเลยโอ้เจ๋งจังให้ฉันทำบ้างสิ มันได้ผล งั้นเราสามารถให้มันใหญ่กว่าเดิมได้อีก โอ้ว้าว จะได้กินคุกกี้ขนาดปกติไม่ใช่เล็กจิ๋วแล้วล่ะ ยำยำยำ อีธานเธอลองได้แล้วนะ งั้นฉันก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นเหมือนกัน ใหญ่มากกว่านี้ฉันอยากทำให้มันใหญ่ที่สุดไปเลยใช่แล้วล่ะมากกว่านี้ มันหายไปไหนแล้วล่ะ โอ้นั่นเสียงอะไรอ่ะ โอ้คุกกี้ โอ้เย่โอริโอเป็นของเรา อ้าวเธอเปิดฝาสิแล้วเข้าทำให้เราทึ่งน้อยแทนแทนโอ้มันคือปลาหมึกแย่ที่สุดเลย เอาไม่นะฉันไม่อยากเลียมันนะ ส่วนฉันได้กัดสยองสุดๆส่วนฉันโชคดีฉันจะนั่งดูและหัวเราะพวกเธอนะ งั้นก็มาตัดสินกันว่าใครจะเริ่มเป็นคนแรก เย้วิเวียนแพ้งั้นก็หมายความว่าเธอได้กินปลาหมึกน่าขยะแขยงนั่น นั่นไม่ตลกเลยนะฉันรู้แล้วว่าฉันไม่มีดวงนะ เอ้ยน่าใส่เสียนสุดๆมันเต็มไปด้วยเมือกนี่ของฉันคงเหม็นไปอีกนานน่ะ พอแล้วฉันทำไม่ได้แล้ว ปีเตอร์ตาเธอกัดมันแล้วล่ะ เธอไม่กล้าเลียแล้วฉันจะกินไปได้ยังไงอะ อย่างน้อยก็หวังว่ามันจะไม่กัดฉันกลับนะ ฉันว่าหนวดนี่แหละน่ากลัวน้อยที่สุด เอ้ยมันอยากจะฆ่าฉันฉันหายใจไม่ออกช่วยด้วย ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยเธอเอง เราจะเอาหนวดของเจ้าวายร้ายนี้ออกไป โอ๊ยเจ็บมากไหมแต่เราจัดการปลาหมึกได้แล้วล่ะ มันน่ากลัวมากเลยฉันไม่เคยกลัวขนาดนี้มาก่อนเลย ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าของตัวเองนะ ตอนนี้เธอก็มีเครื่องหมายของเพื่อนของเธอบนหน้าด้วยละ โอ้ไม่นะเราโชคร้ายอีกแล้วหวังว่ารอบนี้จะไม่ใช่ฉันนะ โอ๊ยทำไมกันทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ ฉันต้องเลียมันนี่มันแย่ยิ่งกว่าอีก ส่วนฉันได้พักพวกเราไม่ต้องห่วงแล้วล่ะฉันช่วยให้พวกเธอกินกระบองเพชรได้เองจูเลียเธอเลยเป็นคนแรกเลย เพราะว่าปีเตอร์ต้องกินมันจะได้ไม่เหลืออะไรให้เลียไงเธอนี่ฉลาดจังเลยนะหวังว่าน้ำมันจะไม่แหลมเกินไปนะ โอ๊ยเจ็บจังแล้วฉันจะเลียมันได้ยังไงเนี่ยเธอแตะมันด้วยมือไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอต้องทำอยู่ดีอะ ยิ่งเลียก็ยิ่งดีขึ้นเอาละ โอ๊ยลิ้นที่น่าสงสารของฉันเจ็บจังเลยนี่มันฝันร้ายชัดๆ โอ๊ยแค่ดูก็เจ็บแล้วฉันว่าฉันช่วยเธอได้นะฉันมีพลาสเตอร์ที่น่าช่วยลดความเจ็บปวดได้บ้างอะ เป็นไงบ้างมันช่วยไหม ช่วย หวังว่ามันจะช่วยเธอเหมือนกันนะตอนที่เธอกินน่ะ โอ้ยฉันก็ไม่แน่ใจแต่ฉันมีแผนสำรองแล้วล่ะทำไมไม่กินกระบองเพชรที่ไม่มีหนามล่ะ และฉันก็มีแหนบอยู่ด้วยมันจะช่วยฉันกำจัดหนามแหลมๆนี่ออกไปได้ ฉันว่าต้องใช้เวลาเป็นชาติเลย ฉันรอจนเหนื่อยแล้วเนี่ย แต่มันก็ไม่เป็นไรนี่ เป็นสิหยุดทรมานพวกเราได้แล้วเอาที่โกนไฟฟ้านี้ไปรีบโกนเร็วๆเข้า มันต้องเร็วขึ้นเป็นสิบเท่าแน่นอน จริงด้วยทำไมฉันถึงไม่รู้นะอัจฉริยะมาก อ๋อหยุดนะตอนนี้พวกเราเต็มไปด้วยหนามแล้ว ก็เธอบอกให้ฉันโกนนี่ แต่ไม่ใช่โกนมาที่หน้าเราไง ตอนนี้ก็ถึงเวลากินกระบองเพชรแล้วล่ะกินไป กินเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้ ฉันคิดว่ามันคืออาหารหมาล่ะ ไม่ใช่แค่คิดนะแต่มันคืออาหารหมาจริงๆแต่เราไม่ใช่หมานะสงสัยจะว่าใครจะโชคดี แน่นอนไม่ใช่ฉันฉันต้องเลีย ส่วนฉันก็กัดเออ ฉันดีใจกับเธอด้วยนะอย่างน้อยก็มีอาหารอร่อยๆรอเธออยู่ด้วยฮะ ไม่ตลกเลยนะ ปีเตอร์เธอเริ่มได้แล้ว ฉันเหรอทำไมถึงเป็นฉันอีกแล้วฉันจะจินตนาการเป็นอาหารที่แพงที่สุดและก็อร่อยที่สุด เอ้ยกลิ่นเหม็นจังเหมือนเนื้อเน่าเลยฉันไม่อยากท้องเสียนะไม่ต้องห่วงนะเอาถ้วยนี้ไปกินจะได้เหมือนหมาไงล่ะ โอ้ยขอบคุณมาก แย่ที่สุดเลยแล้วทำไมฉันถึงเป็นคนแรกแล้วนะ แต่ถ้าฉันต้องกินจูเลียก็ไม่ได้เลียดิ จริงด้วย ให้ตายฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วนะเนี่ยกลิ่นมันแรงมากเลย ฉันไม่อยากให้ปากฉันไม่กินแบบนี้นะ เธอต้องเลียนะเลียเร็ว รู้แล้วนะอ๋อนี่มันน่าเสียเสียที่สุดเลย แย่ ฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนในชีวิต เราก็รู้สึกขยะแขยงเหมือนกันนะปีเตอร์แต่เธอแล้ว
Come on! No.
ถ้าอาหารหมามันน่าขยะแขยงขนาดนั้น ฉันคงกินไม่ไหวอ่ะ งั้นฉันให้เธอยืมช้อนนะ แบบนี้มันเร็วขึ้นแน่ ฉันจะลองนะก็ได้ เธอทำอะไรลงไป ตอนนี้ฉันมีกลิ่นเหมือนขยะเน่าๆแน่ๆเลย เอาช้อนมาให้ฉันนะ เจ็บนะ เร็วเข้าอย่าชักช้า โอเค เธอต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้กว่านี้นะ พวกเธอทำอะไรลงไป แล้วฉันจะกินยังไงเนี่ย มันเต็มหน้าฉันไปหมดเลย ก็แบบนี้มันตลกกว่านี่ ครั้งนี้อาจจะเป็นอะไรที่อร่อยๆสักทีก็ได้นะ โอ้ทำไมเราโชคร้ายแบบนี้เนี่ย ฉันเกลียดปลาและฉันต้องเลียมันด้วย
No!
ส่วนฉันกัดยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ส่วนฉันได้ดูแล้วก็ขำ <laughs>
Oh no!
วิเวียนเธอเริ่มก่อนสิ เริ่มด้วยคุณปาเนี่ย แค่ดูขยะแขยงแล้ว ฉันเดาว่ารสชาติมันต้องเป็นตามนั้นแน่ๆ โอ้ยน่าขยะแขยง โอ้ย มันกัดวิเวียนด้วย ใช่ ช่วยด้วย มันจะกินฉัน ดึง ดึงเร็วๆดึง เราจะช่วยเธอเอง โอ้ขอบคุณนะ มันคงยังไม่ได้กินอะไรของฉันไปนะ เดี๋ยวฉันแก้แค้นให้เธอเอง ฉันจะกินปลาปีศาจนั่นเอง อวยพรให้ฉันด้วย ฮ่าทำไมเธอเศร้าจังอะปลามันอร่อยออก เธอหัวเราะให้ฉันได้ยังไง เอานี่ไป เธอจะได้รู้ เขาสมควรได้รับมันแล้วล่ะ นี่เรามีของอร่อยๆรออยู่เหรอเนี่ย ฉันรักหมากฝรั่งค่ะบ้าบ้าบ้าฉันได้เลีย เจ๋งเลย ฉันได้กัดเยี่ยมเลย ให้ตาย ฉันไม่โชคดีเลย ฉันไม่ได้แม้แต่ลองด้วยซ้ำ ปีเตอร์ ขอก่อนได้ไหมนะ ฉันอยากลองหมากฝรั่งมากเลย ก็ได้ฉันอนุญาต เย้ ในที่สุดฉันก็ได้กินของอร่อยๆอืม นี่มันสุดยอดเลย แต่แค่ครั้งเดียวยังไม่พอ ฉันต้องการเลียให้หมดเลย เธอกำลังทำอะไรน่ะพอได้แล้วมันเลอะน้ำลายของเธอเต็มไปหมดเลย อย่างนั้นแหละเธอกินไม่ได้แล้วล่ะ หรืออาจจะได้ เออไม่ได้นี่มันแย่สุดๆเลยนี่ทำอะไรนะนี่มันหมากฝรั่งของเธอนะแต่หน้าฉันก็เปียกไปหมดเลยไม่ยุติธรรม นี่มันตลกมาก ว้าวเบอร์เกอร์ หยุดเดี๋ยวนี้มาดูกันว่าใครจะโชคดี สำหรับฉันฉันได้เลีย ส่วนฉันได้การ์ด เอมโอเคส่วนฉันได้ diet สินะ เย้ฉันเป็นคนแรกฉันอยากกินสุดๆเลย อะไรกันเธอกำลังกินเบอร์เกอร์ทั้งอันเดี๋ยวก็ไม่เหลือให้ฉันกินหรอก หลังจากฉันนะ เธออาจจะไม่อยากกินแล้วก็ได้ ฉันจะเลียให้ทั่วเบอร์เกอร์เลยเชื่อฉันเถอะว่ามันนี่คือสิ่งที่น่าขยะแขยงที่เธอจะได้กินเลยล่ะ จะอ้วกฉันไม่อยากจับมันด้วยซ้ำ เอาล่ะวิเวียนเธออยากลองอะไรอร่อยๆหรือยังล่ะ ฉันจะลองบางทีอาจจะอร่อยก็ได้นะ ไม่รู้สิมันจะเป็นยังไง เอ้ยน่ารังเกียจสุดๆเธอกินเองแล้วกันไม่ แน่ใจนะว่าเธอไม่อยากอะไม่เอามันออกไป เย้ฉันจะกินให้หมดเลยเจ๋ง โว้เป็นไอศครีมที่ไม่ธรรมดาเลย แถมฉันยังได้เลียด้วย ส่วนฉันได้กัด ทำไมฉันถึงไม่ได้ลองอะไรอร่อยๆบ้างเลย เพราะว่ามันเป็นของฉันและฉันพร้อมจะกินแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวก่อนฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอแน่เพราะฉันจะเลียก่อน ตะกละสุดๆเลยต้องเหลือให้ฉันครึ่งหนึ่งเป๊ะๆนะ ทำไมเธอถึงโยนกระดาษมาที่ฉันแบบนั้นล่ะไม่ได้นะฉันรู้สึกว่ามันเรียกร้องให้ฉันกินให้หมด ฉันก็อยากกินเหมือนกันเอามาให้ฉันนะของฉัน ขออีกยังไม่พอออกไปนะอย่ารบกวนฉัน เออฉันว่าปีเตอร์กินไอศครีมมากเกินไปแล้วล่ะตอนนี้เขากลายเป็นน้ำแข็งเลย ให้ตายเขาเลียจนหมดเลย เขาเหลือแค่โคนโง่ๆนี่ให้ฉัน แต่ฉันก็รักไอศครีมมากนี่ ไอตะกะเอ้ย หูมะนาวมันต้องเปรี้ยวแน่ๆเลย ฉันโชคไม่ดีอีกแล้ว และฉันด้วยฉันต้องกัดมัน ส่วนฉันโชคดีสุดๆพวกเธอไม่ต้องห่วงนะงานนี้ต้องสนุกแน่ๆโดยเฉพาะฉัน แล้วรออะไรกันอยู่ล่ะ เริ่มกินลูกเขียวแสนอร่อยนี่ดีแล้ว ให้ตายชีวิตหยุดเลยเจ็บนะ แล้วฉันกังวลอะไรเนี่ยมันก็แค่มะนาวฉันก็แค่ต้องเลียเปลือกของมันเท่านั้นเอง ไม่ทำแบบนั้นไม่ได้นะเลียข้างในสิ เร็วเข้าออกมาก็กล้าหน่อย ให้ตายเธอนี่ใจดำมากเลย ฉันว่ามะนาวมันเริ่มทำงานแล้วล่ะ และมะนาวก็ยังช่วยให้มีชีวิตชีวาด้วยนะ โอ้ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันยังอยู่ โอเค พี่เวียนเธอขำอะไรอ่ะเธอต้องกินมะนาวทั้งลูกนะ โอ๊ยทำไมอ่ะเปรี้ยวปี๊ดเลย ไม่สิแย่กว่านั้นอีกตอนนี้เธอบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว เดี๋ยวฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ละ ไม่ต้องขอบคุณฉันนะ แย่สุดๆเลย เอาล่ะสแมนธาขอฉันดูหน่อยว่าเธอมีอะไร ใช่มันคือโคลา ว้าวฉันรักโคลา ทันทีที่ฉันเปิดขวดฉันจะดื่มมันให้หมดเลย โอ้หมดแล้วล่ะ โอ้ยดูเหมือนว่าก๊าซลูกใหญ่กำลังจะออกมาแล้ว โอ้ย ใช่แล้ว โอ้ ฉันขอโทษนะ เจนมาดูดีกว่าว่าเธอได้อะไร ใช่แล้วสแมนธามาดูกันเลยโอ้โคลาสีทองฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย รสชาติต้องอร่อยกว่าเดิมแน่นอน อร่อยจริงๆด้วย นอกจากนี้ลิ้นของฉันยังเป็นสีทองด้วยมาดื่มให้หมดเลยดีกว่า โอ้โค้กสีทองก็ทำให้เราเหมือนกันนะเนี่ย อะไรกันสแมนธาหวังว่าเธอจะไม่โกรธนะ ทำไมล่ะทุกอย่างปกติดีนะเกือบนะ <laughs> ฮะตลกจังเลย ครั้งนี้มาตัดสินกันว่าใครจะเป็นคนแรก ด้วยการเป่ายิงฉุบพร้อมมะหนึ่งสอง โอ้ให้ตายฉันแพ้ ว้าว สปาเกตตี้กับทองคำ ฉันจะกินให้หมดเลย เรามาขูดกัน โอ้ว้าว มันกำลังทำให้สปาเกตตี้เป็นสีทองด้วย
Oh, really?
มาลองกันเลยดีกว่า น่ากินจังเลย อ๋ออืมนี่มันอร่อยมากเลย อร่อยเกินบรรยายเลย ไม่น่าเชื่อรสชาติของทองคำสีทอง นี่หยุดมองได้แล้วเจน ดูจานของเธอดีกว่านะ ฉันหวังว่าของฉันจะดีเหมือนกัน
What?
อะไรอะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่เป็นไร
Bingo!
ตอนนี้ฉันเทน้ำเดือดลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ปิดฝา แบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝา ฮะบะหมี่ของฉันต้องใช้เวลาในการต้มด้วยสมันด้ากินทุกอย่างหมดแล้ว ดูเหมือนว่าจะสุกแล้วสมั้ง งั้นก็มาลองกัน กลิ่นหอมนะ
Okay.
แล้วก็น่ากินด้วย ไม่แย่นะ ฉันว่าเป็นบะหมี่ที่อร่อยเลยล่ะ ใช่เจน เธอมีรสนิยมแปลกๆมากเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะสแมนธาบะหมี่มันอร่อยมากเลย ฉันจะดื่มน้ำซุปให้หมดด้วย
Awesome!
โอ้ ตุ่มท้องแล้วล่ะ
Oh, no!
งั้นฉันจะเริ่มนะ ต่อคิวยะ แล้วฉันได้อะไรนะ ว้าว ซูชิ ฉันรักซูชิมากเลย อย่าอิจฉานะเจน ฉันจะกินให้หมดคนเดียว อืม มันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว อยากกินมันทุกวันเลยล่ะรู้มะ ฉันไม่กลัวอ้วนด้วย โอ้ย ดีจังเลย คำสุดท้ายละ เอาล่ะเจนดูซิว่าเธอมีอะไร โอ้เย่มาดูกันดีกว่า อะไรนะนี่มันวัตถุดิบในการทำซูชิเองนี่ แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย ฮะ เอาเลยทำอาหารสิ ก่อนอื่นฉันต้องหั่นแตงกวา ดีนะที่ฉันมีดาบคาตานะติดตัวเสมอเลย ฟันไม่กี่ครั้งแตงกวาก็พร้อมแล้ว ระวังด้วยนะสแมนธามันคมมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องใส่ข้าว แล้วก็ม้วนแบบนี้ ดูและเรียนรู้ไว้นะสแมนธาฉันทำซูชิเองได้ด้วย หืมเป็นไงอร่อยพอๆกันในร้านอาหารเลยนะ อยากลองไหมล่ะ เอาล่ะมาลองกัน โอ้ยดีจังเลย เธออยากลองมะ อ๋อ เอาสิ ใช่เลยอร่อยจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว
Hey! What?
มาเป่ายิงฉุบกันเถอะหนึ่งสองล้อเล่นนะ ฉันจะเป็นคนแรก เย้ ป๊อปคอร์นสีทอง น่ากินจังเลย และรสชาติก็ยิ่งดีมากขึ้นด้วย อย่างที่ฉันคิดเลย กินอีกสักคำ
What?
เธอหลอกฉันงั้นเหรอ ป๊อปคอร์นน่ากินจังเลย ดูของเธอดีกว่านะ โอ้ให้ตาย ฉันได้แค่เม็ดข้าวโพดงั้นเหรอ เจน แบ่งฉันหน่อยได้ไหม ฮะ ดูเหมือนป๊อปคอร์นของเธอยังไม่สุกนะ ช่วยไม่ได้ฉันจะลองกินมันดูแล้วกัน จะเป็นยังไงนะอ๋อ เจ็บจังเลยอ่ะมันแข็งเกินไป ฟันช้ำแทบหักแน่ ใช่แล้วฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะเธอจะทำอะไรนะ เธอสามารถทำป๊อปคอร์นได้ด้วยเครื่องที่หนีบผมนะ โอ้ว้าวมันได้ผลจริงๆด้วย อร่อยจังเลย
Mm.
ต้องทำมากกว่านี้ อดใจรออีกนิดหน่อย โอ้ใช่ได้อีกครั้งแล้ว เจนดูสิตอนนี้ฉันมีป๊อปคอร์นเหมือนกันนะ ใช่แล้วยังไงของฉันอร่อยกว่าอยู่ดี ฉันขอเป็นคนแรกได้มะ ใช่มันคือเค้กก้อนโตและทั้งหมดนี่สำหรับฉันคนเดียว งั้นตอนนี้ฉันจะตัดมันเป็นชิ้นๆน้ำตาลไอซิ่งสีทองนี่สวยจังเลย งั้นตอนนี้ฉันจะลองชิ้นนี้ล่ะ อืมน่ากินจังเลย งั้นฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ โอ้อร่อยมาก ฉันจะกินให้หมดก้อนเลยหมดแล้ว เป็นเค้กที่ดีที่สุดในโลกเลย ฮะเธอต้องการอะไรนะซาแมนธา
Could you please?
ขอฉันสักคำได้มะ ไม่ล่ะเธอควรดูของเธอดีกว่านะว่าเธอได้อะไร ช็อกโกแลต วาฟเฟิล แน่นอนว่าอร่อยแต่เห็นได้ชัดมันไม่ใช่เค้กนะโอเคงั้นฉันลองทำเค้กให้ตัวเองแล้วกันฉันใส่ช็อกโกแลตระหว่างเค้กก่อนและ แบบนี้เลยวางลงไป และตกแต่งด้วย gummy bear ด้านบน เป็นเค้กที่ไม่เลวเลยนั่นเนี่ย เอาล่ะมาลองกันเลย อืมจริงๆมันก็อร่อยนะ นั่นเค้กจริงๆเหรอ ของฉันต่างหากเค้กของจริงเลย เอาล่ะไปกันเลย เย้เบอร์เกอร์ทองคำ โอ้ไม่นะฉันได้แค่ขนมปังสามแผ่นเองอะ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันเนี่ย อ๋อ อ๋อฉันนึกออกแล้วล่ะ ฉันจะวางมันซ้อนกันแบบนี้และตัดมันเป็นกลมๆด้วยแก้ว นี่ไงตอนนี้มันดูเหมือนเบอร์เกอร์เลย
Okay.
แบบนี้ก็กินได้แล้ว ไม่เลวเลยล่ะ ฉันรักเบอร์เกอร์ที่สุดเลยแถมมันยังมีสีทองด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย โอ้ดีจังฉันหยุดกินไม่ได้แล้วล่ะ
Hmm.
ซาแมนธาเธอกำลังกินเบอร์เกอร์จากขนมปังงั้นเหรอ <laughs> ใช่มันมากับเธอมากเลย ไม่เห็นตลกเลยนะ แต่ฉันตลกนี่ ครั้งนี้ฉันจะเริ่มก่อน โอ้ไอศครีมสตรอเบอรี่ของโปรดเลย มาลองกัน สีชมพูสวยมากเลย โอ้ย น่ากินสุดๆ นี่คือของโปรดฉันเลยล่ะ ดีจัง เป็นรสชาติที่อร่อยที่สุดเลย ตอนนี้ฉันจะกินให้หมดถังเลย อ๋อ ดีจัง แล้วเธอได้อะไรเจน ใช่แล้วได้อะไรนะ อะไร นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอศครีมเล็กๆนี่คืออะไรอะ ก็ได้ ฉันจะลองดู โอ้ย มันอร่อยมากเลย แต่มันหมดเร็วจัง น่าเสียดายจริงๆ แล้วสมันธายังมีเต็มถังเลยอะเธอต้องการอะไรอะเธออยากกินไอศครีมงั้นเหรอ โอเค กินสิ ขอบใจนะ ไอศครีมรสสตรอเบอรี่อร่อยที่สุดเลย